สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็จาริกธุดงค์นะครับ ออก ออกแล้วนะครับ
เงินเงินเงินบ่ได้เงินบ่ได้
ปัจจัยเอาใส่กระเป๋าไว้นะครับ
ปัจจัยไม่รับ
อ่ะอ่าครับ ปัจจัยหลวงตาท่านไม่รับครับสาธุครับ กระเป๋าสตางค์เก็บไว้ด้านหลังนะครับ
น้ำเลยครับน้ำยกหน้ายกเลยครับยกน้ำเลยครับ
ยกยกน้ำด้วย ปิดฝาไว้ก่อนครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ ยกประเคนเลยนะครับยกประเคนเลยครับ สาธุครับสาธุครับ พี่นมนี่เอาให้เด็กไปดื่มที่บ้านเลยนะหลวงตาท่านให้นะครับ
ยกน้ำครับยกน้ำครับ ยกน้ำรอเลยนะครับมีน้ำยกน้ำรอเลยครับ
น้ำมันทาเท้านะคะน้ำมันทาเท้ากับน้ำมันเหลืองโดยเฉพาะ
รับเลยพี่ สาธุครับ จับไว้ครับพี่จับน้ำไว้ด้วยจับน้ำไว้ด้วยครับสาธุครับ จับน้ำประเคนครับอ่ะสาธุครับผม กระเป๋าสตางค์เอาไว้ด้านหลังนะครับกระเป๋าสตางค์ไว้ด้านหลังครับผม
ในน้ำมนต์นะคะ
ยกอีกครับยกอีก
ยก
เอาเอาซ้อนกันเอาซ้อนกันเลยครับเอาวางเอาวางซ้อนกัน
วางวางซ้อนกันครับวางทับกันเลยครับ
อาจารย์
สาธุครับ
อาจารย์เหยียบมาเนี่ยหน่อยอาจารย์ อาจารย์เหยียบผ้าให้หนูหน่อยค่ะ
พระอาจารย์ อนุนิมนต์เหยียบผ้าหน่อย
หลวงตาท่านเคาะให้แล้วนะครับ คุณตาได้ได้อะไรครับได้ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง ข้าวกล่องเนาะ อ่ะครับผม ตามีข้าวกล่องนะครับ มาถวายหลวงตานะครับ
จ้าหนูก็ไม่ได้แค่ฝากเขา
ยกครับ
จับไว้ครับจับไว้ก่อน
ยกถวาย ถวายครับ
สาธุครับ สาธุครับ อ่ะสาธุครับ สาธุครับ
เดินเร็วเร็วได้เหยียบผ้าให้หน่อย
ดักข้างหน้าเลยครับหน้าออกไกลๆเลยครับ
อ้อมอ้อม อ้อมไกลๆนะครับ
ยกน้ำได้ครับยกน้ำรอเลยครับ
สาธุครับ สาธุครับ เก็บผ้าเลยนะครับ
น้ำเดี๋ยวหน่วยกู้ภัยเก็บครับ
น้ำมันใส่อีกถ้าหลวงพ่อถวายอีก เอาน้ำมันเหลืองให้ท่านดมด้วยนะหลวงพ่อทาฝ่าเท้าให้ท่านด้วย
สาธุครับ สาธุครับ จับน้ำไว้ด้วยพี่อ่ะสาธุครับ ครับก็มีพี่น้องของเรานะครับ ที่มารอ
ส่วนมากจะจอดรถ
อ่าจอดรถไว้ด้านซ้ายนี่นะครับ โค้งพอดีเลยนะครับเนี่ย ข้างหน้าจะมีหมู่บ้านนี่ไหมพี่
ห่างครับห่างไกลเลยครับครับ
ห่างเนาะ จะหมดแค่ตรงนี้บอก
ใช่ครับเรียกว่าสุดหมู่บ้านขึ้นเขาลงเขาไปอีกลูกหนึ่ง
หมด อ่ะ
แล้วถึงจะมีหมู่บ้านครับ
ครับก็จะหมดหมู่อ่าหมู่บ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น จุดนี้บริเวณนี้เป็นอ่าพี่น้องเราที่มารอ อ่าจอดรถนะครับ รอ ถวายน้ำถวายนมหลวงตานะครับ จุดนี้นะครับ พี่น้อง พี่ยกน้ำยกยกน้ำ
ยกน้ำครับยกน้ำ
สาธุครับ
ไม่ขวางนะครับไม่ขวางนะครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับ ยกน้ำเลยพี่
ยกน้ำรอเลยครับน้ำยกรอเลยครับยกน้ำครับยกน้ำครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำครับ ยกน้ำยกน้ำขึ้นครับ สาธุครับ สาธุครับ
ค่ะ บ้านได้เลยค่ะ
สาธุครับสาธุครับ ยกน้ำขึ้นรอเลยนะครับ ยกน้ำมาเคียนหลวงตาครับสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
เก็บไว้เป็นน้ำมนต์หนึ่งขวดนะครับผม
ยกน้ำครับ ยกน้ำครับอันไหนถวายยกเลยนะครับ ยกครับ
มาถึงยังไงนี่
มาถึงโดนแล้วเนี่ยมาโดนแล้ว
ฮะฮะ โอ้ดีครับพี่ อ่ะมาตั้งแต่เจอกันแต่รอบก่อนนะครับ
ยกยกถวายเลยครับยกไม่ไหวยก
สาธุครับสาธุ
ถวายไหมครับถวาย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 ประชิดเออ
คุณยายคุณยายยกยกยก
ผมพัก
เออ
อ่าสาธุครับ
แล้วใช่ไหม พักแล้วป่ะ
พักแล้วครับพักแล้วพักเมื่อกี้นี่
โอเค ผมไปหาข้างหน้าเอ๊ะพนานผิดปกติผมรู้ว่าท่านพักแล้ว
เออ <laughs> สาธุครับสาธุครับ
โอ้
สาธุครับ พี่มากี่คน
สองคนกับแม่บ้านนี่แหละ
โอ้มามาครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ครับ